สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะได้เวลาแพ็คของอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มี FC เดินทางมาจากขอนแก่นนะฮะมาอุดหนุนปลาร้า2 โหลถึงที่ออฟฟิศเลยนะครับแล้วก็เซรั่มอีก
ที่เลยใช่ไหม ย่างปลาร้า ที่เลยเนาะผู้อัน
ฮัลโหล
นั้น
คัตเตอร์น่ะดิ เหลือไอ้
Bubble bubble สกอตเทปเล็กสกอตเทปเล็ก
ใส่ให้ก่อน
นายบินออกมา
ในหกหกหก เอาหกใส่ให้ก่อน
คืออันปุ๊ ตัดอันนี้แล้วก็ตัดครึ่งเลยบ่หรือตัดทั้งอัน
เออโอเคครบเครื่อง
ครึ่งเลยบ่
พับพับพับเออโอเคยังไงก็ได้
แดงหนึ่งส้มห้าโอ้แสดงว่าสั่งรอบสองแล้วติดใจส้มก็เลยเอาส้มไปห้านะฮะ
ครบ นี่ อะไร
แดงหนึ่ง
แดงเท่าไหร่
หนึ่ง
แดงหนึ่ง คัตเตอร์คอยหายไปไหน
คัตเตอร์อะ
ต่อไป แดงสามส้มสาม
เอาส้มเท่าไหร่นะ
แดงสามส้มสามเมื่อกี้แดงหนึ่ง
แดงหนึ่ง แดงหนึ่ง แล้วก็
ต่อไปแดงสามส้มสาม
แดงสามส้มสาม
กรุงเทพ
นี่เด้อ นี่แดงนี่ส้ม เอามาหย่อนเลย
ต่อไป กรุงเทพเหมือนกัน
อะไร
แดงหกส้มหก
แดงหก
โอ้โหใส่ผิดกองใหญ่นี่หว่า
เอาแดง
แดงหกส้มหก ครบแล้วแดงหกส้มหก
ลูกอันนี้บ่
แดงสามส้มสามต้องย้ายไปกองเล็ก
ฮึ
แดงสามส้มสามย้ายไปกองเล็กอ้าว
มา อีกไอ้แดงอีก
แดงอยู่ฝั่งนู้น อันนี้แดงหกส้มหกใส่กล่องใหญ่
นี่
อันนี้ไปตลิ่งชันนะ แดงหกส้มหกโอเคเรียบร้อย ต่อไปไปร้อยเอ็ดแดงหกส้มหกเอามา
ฮึ
ร้อยเอ็ดแดงหกส้มหกเอาแดงมา
แดง อ่ะ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะแดงหกส้มหก นะต่อไป
อันนี้นี่หก
ครบแล้วยังไงหนึ่งแพ็ค
โอ้ย นี่
ต่อไป ไปที่ฉะเชิงเทรา
กล้องเห็น
แดงหก ส้มหก ฉะเชิงเทราแดงหกส้มหก มาแดง
อ้าวอันนี้มันแดงหนึ่งส้มห้านี่
เหรอ
เออ
อย่าที่ลองเว้าดูฉะเชิงเทรา
แดง
เอาแดงมาก่อนเอาแดงมาก่อน
แดงเท่าไหร่
หก
อะไรไอ้คันเว้าค่ะเถอะวะ
เอา
นี่ฉะเชิงเทราอ่ะพูดสิย่า
สะเซิงเซา
เอา เอาส้มมา
สะเซิงเซา สะเซิงเซา
ส้ม
ส้มเท่าไหร่
ส้ม ส้มสอง
ส้มสอง
เพราะว่าส้มห้า ส้มห้าแดงหนึ่งอันนี้ห้าหกเจ็ดสี่หนู
ข่อยก็ยังเว้าบ่ถูกเลย
สะเซิงสะเซิงเซา
จังหวัดหยังก็เอิ้นยากอยู่เลย
สะเซิงเซา
แดงหนึ่ง
วันนี้เลยสะ
บ่แม่นเซิงบ่แม่นเซิง
ส้มห้า
สะเซิงเซา ว่าถือ
เอาให้ข่อยบ่ติดเจ้าห่อบ่อะ
มาบาเบิ้ลไหมอ่ะ
มาแล้วข่อยติดอีกก็ได้
ขอเทปสายอันหนึ่งไอ้สองคนนั้นใช้ด้วยกัน
เอาอะไร
ติดกล้องรถปุ๊
ข่อยติดกล่องให้ แดงสามส้มสาม
ก่อนแพ็คเราก็จะทวนอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความแม่นยำนะครับ แดงหกส้มหกกรุงเทพโอเค
เอา
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
ไม่ได้เสียงพัดลม
ได้อยู่แล้วนะปูเนาะ
ส้มสามแดงสาม โอ้ย
มีอะไร
โอ้ย ก็เห็นอะไรเห็ดเป็นตัว
เป็นแปลกๆอยู่มันออก
เอ้ย
มันออก
เอา
อย่างละครึ่งเหรอคะ
อันข้าวที่แล้วส่งให้พิษนะคะส่งแค่ปลาแดงให้
บอ
อย่าลืมทวนนะ พนักงาน
พนักงาน
ทวนสองรอบนะจ๊ะพนักงาน
อันนี้แมนอยู่ปะ
แดงแดงโหลส้มโหล
สีสมใจจะเป็น
แต่ก็แซ่บอยู่ดอก น้อง
ของยาอาชีพบ่
หมู่บ้าน
แต่ว่าถุงใหญ่ใช่เนาะ
เห็น แอดเสือกับแอดแอน
เออ
รับของกันคุณแม่ราตรีบ่ครบ
แม่นบ่
คุณแม่
ก็เลยนั่งหัวรออยู่
คุณแม่ดูคลิปอยู่คุณแม่รีบทักมาอย่างไวเลย
เออเมื่อวานนี่สิ
เออในกองใหญ่นะ
อ๋อกองใหญ่
นี่นะพวกเราอยู่นี่นะในอนาคตเนี่ยเป็นคนมีบารมีและมีบุญ
อ๋อขอบคุณค่
ครับ
เอาจริง
ะสาธุจ้ะ
นี่ไงอันที่อัน
สาธุเนาะ
กันแสงกันร้อนเนี่ยกันร้อนแทนอะไรเนี่ยที่ตัว
ถุงใหญ่หน่อยนะคะ
จ้า
คือถ้าใส่หมดมันจะหนักเกินไป
อุ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า จะเอาไปแจก
อ๋อจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เพราะว่า ตัวเองชิมแล้วโอเค
ครับ
ส้มตำไม่ขนาดเขาตำไปใส่ได้ตู้เย็นไปมืออื่นไม่กินบ่บูด
อ๋อ
อร่อยเหมือนเดิม
โอ้
ครับ
เอาจริงๆเอาเพิ่นที่
ครับผม
จ้า
ได้แยกฝาสมกับฝาแดง
มันสองถุงฝาส้มฝาแดงฝาแดงใส่ตาม
ฝา แต่เห็นคุณรถว่าอะไรตีบอกว่ามักฝาสมใส่ส้มตำ
แต่
อืม
แม่น
ก็เลยจะไปใส่ส้มตำนั่นได้สีส้มก็ไปตำแซ่บ
ย่าย่ากับ ย่าก็มักฟ้าสมคือกัน
นั่นแต่ว่ายายได้กินหลายเด้อ
นัว
เออ
อืม
จ้า
ของดองของหมักของทะเล
โอ้ยห้ามนะจ้านะ
จ้าจ้าจ้า
ทวนรอบสองนะฮะต่อไป101นะครับผม แดงหกส้มหกนะฮะโอเค
นี่นะแก้ว เอาลงไป รถป่า บ่รู้ว่าเพิ่นแห่คันใด ไปเยี่ยมบาบิครับ บ่ครับไปครับ ผมกะว่าไปฮอดถึงเต่า แล้วผมก็จะนอน ผมจะนอนให้เราเยี่ยมครับ
พี่เดินมาใส่ เลยเหรอ แล้วพี่ก็เดินมาเลยเหรอ
FC บอกจะซื้อของก็เลยพามา
เขาไปเห็นคอยเขาไปเข้าห้องน้ำไปที่ฝากเพิ่นขึ้นไปไหว้ แล้วก็ย่าก็เลยไปเข้าห้องน้ำเราเหลียวหาไม่เห็นเราก็เลยย่างไปหาเสือ พอดีย่ามาพร้อมเดี๋ยวกับเสือแล้วมาพร้อมเดี๋ยวเลย
เอามาเลย ปาดเลย ปาดมาแน่นี่นะ
ตามนี้นะเอามาเอาอันนี้ เอาอันนั้นนะเอาอันนี้กันกัน คัตเตอร์ตัว
พนักงานของนางเอกเลยสิ
โป๊กอยู่แล้วเมื่อกี้นี่
มันคือสบายปานมา
มันย้อนไปใส่ ไปแป๊บๆของมันก็ลุกมันก็มื่นตามัน
ว่าสังกะสี
บ่แถว แผ่นนั้นข้างใน
อันนี้ก็โจ้
มันมื่นตาเบิ่งมันก็
ไป
มันหลับอีกมันก็เอานอนเอานอน
บ่ได้แข็งแรงบ่ได้ดอก
ว่างามเลยล่ะ
ลายลายงามครับ
เออ
มันไกลมาผิด เปล่าอะไร
เข้าเครื่องเลยบอกเข้าเครื่องเลยอันนี้บอก
เออไอเห็ดใหญ่หลายเห็ดยาวหลายละสามอันก็ได้
แล้วจาก
นี่แล้วนี่นี่นี่เงาอันทำนี้เข้าเครื่องเลยเนาะ
เออ เอาตัดเพิ่ม
แข็งแรง
เข้าเครื่องนี้เลยเนาะ
เรือหนา
ไปเรื่องแบบ เราไปแก้ต่อมันหลายที
แข็งตัว
มันตัวจับได้แข็ง
นี่บ่ เข้าออกว่าเนี่ยเออ ไปได้
เอาไป เอาไป ไป
เรื่องกันนะ คนกำลังแห้งเลย
เนี่ยอันนี้มันยิ่งปุ๊บกองแข็ง มันแค่นี้มาต่อ อย่าง
ตัดได้ตัดออก
แกะกันไว้นะ ครับ
ต่อไป ฉะเชิงเทรา
ยางมาต่อย
แดงหกส้มหก
ก็พอได้อยู่แต่ว่าอยาก
มา มากหรอ ทางนี้เด้อ มาต่อ
ไม่ต้องเข้าขาเอาหน่อย ว่า
ว่างเลยเนี่ย ไปแล้ว
มันเลย
ทางเดียว
มันเป็นโคกันลูกเลย
ถอดผ้าออกก่อนเลยแม่
ความ
เฮ็ดยืออัก
แดง
นอกบ้าน
ยาก
ความแดงสามส้มสามให้หน่อย
อืม
กล่องเหรอ
ไงกันแบบนั้นนากัน
อ๋อ
ทางนี้เนาะไอ้ทั้งสอง
ก็นี่ไง
ก็เอาห่อ
ทำไม จะไปแพ็คกับครีมใช่ไหม
เออเอาเข้ามาเลย
ก็นี่ไงเอาไปสิแดงสามสามสามจะเอากี่กล่อง
อะไรอ่ะ
แล้วมีอะไรอีกข้างในอีกเยอะไหม
ห่อด้วยไม่มีเยอะหรอก
อ๋อห่อห่อ
มีอะไรครีม
แบบ
กี่อันก็ไปเอามาสิ
นี่นี่นะเอากับย่าเนี่ยเอากับย่านี่นะ
ไม่ไปเอาครีมออกมาใส่เลยเดี๋ยวแม่จะแพ็คกล่องให้
เออมาแพ็คที่นี่ดีกว่า
เออ
ไอ้ผ้าห่มแล้วก็เอาออกเด้อจากตัวนะร้อนตับจะแตก
ไม่รอกับอะไรเนาะ
ก่อนแล้วก็ถอดเสื้อก่อน
ไอ้คนนี้เดี๋ยวคุย
ย่าไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
เยี่ยมไป
โอ้ค่อยเหงื่อท่วมแล้วเนี่ย
มาไปสาม
ย่ามันเป็นคนเรื่องที่หนาว
ไป
เออว่ะ
ลูกร้อนนี่ย่าไม่ได้กลัวร้อนลูก
เยี่ยมไป โทรศัพท์ไปเล่นได้เนาะ
เนี่ย
ถ้าหนาวนี่บ่สู
โอ้ผมไปครับโทรศัพท์ก็ห้าม
ที่รุ่นเอากันนะ
โทรศัพท์ก็ไปเอาไป
รุ่นเอามาทางเนี่ย
โทรกลับบ้านเขาไปยืมไอ้ ซอยผู้ฝึกที่วันนี้ครับ
อ่าถูกไว้ทางนี้
ถือว่าเป็นเศษแห่งความจริง
กี่อันนี้ กี่อัน เท่าไหร่
ใส่ได้ไหมมันไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น 2B
เอา
เป็น 2C
หนูออกไปยังไงอะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
ตัวสามท้อง
มาดูทางนี้ 2 4มันไม่เห็นไม่กล้องแม่ ต้องขยับมาทางนี้ไหนล่ะไอ้นั่นอ่ะมันมีกี่อันที่เหลือ กี่กล่อง
3คอลลาเจน
กับปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าอย่างละ3
16
นี่ก็หนึ่งอ่ะบอกโอ้แล้วจะทำทำไมงง
อ้าว ก็มันมีอยู่เยอะแยะเนี่ย
แม่ก็งงนะ
จะทำทำไม
เอาอะไรบ้าง เอาอะไรบ้าง ส้มเออแดงเท่าไหร่อุ้ยอุ้ยแดงเท่าไหร่
แดงสามส้มสาม
ส้มทางโน้น กี่อัน
ไปขอนแก่น คอลลาเจนสามแดงสามส้มสามนะทุกอย่างอย่างละสามหมดเลย
สองกี่ชุด
ชุดเดียว เสียดายมันยาวเกินเอามาตัดออกหน่อยที่กรรไกรหน่อย
คัตเตอร์
เอาเลยพันไปให้มันแน่นหนาของเรามันคุณภาพ ผ้าห่มนะเอากลับนะอย่าไปทิ้งไว้นี่นะ ป้าเก็บออกหลายรอบแล้ว
ดูได้ใช่ไหมหยิบมาใส่
เอาถอดร่มมาหน่อยถอดร่มมาหน่อย ลองไหม ลองคอลลาเจนดูนี้
ไม่ต้อง
เสียงอะไร เสียงมันว่าวจุฬาเลย บือดื้อบือดื้อบือดื้อนะ
อันนี้เกินแล้วใช่ไหม
เอาแค่สาม ตัวเองเอามาหก
หน้าตาเหมือนคนป่วยเลย
ใคร อ๋อไม่ใช่ป่วยธรรมดานะเนี่ย ต้องไปฉีดยา เดี๋ยวไปโรงพยาบาลบ้านม่วงไปส่งของแวะไปฉีดยา
ฉีดยาหมาไม่ใช่เหรอ
ฉีดประมาณ เข็มเท่านิ้วโป้งอ่ะ ได้ไหมทำไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นไซส์นี้
ดูถูก
ได้อยู่ ยังมันห่างยกขึ้นมาห้ามมีรอยห่างสิเอาไหม ไม่ได้ ห้ามไม่มีรอยห่าง นี่
ยังไม่หมุนรอบมันอ่ะ
นี่ไง
ของมายัง ถามแม่
ไม่รู้แล้วก็อยู่นี่
เขาโทรมาแล้วมั้งป่านนี้ ส่งไปที่ขอนแก่น โอ้ลืมฝากแม่ FC คนขอนแก่นตะเกียบไปเลย
ลืมอะไร
นี่ไงของ
โอ้โหว่าไปเถอะอยู่ในร้าน หนูก็เพิ่งออกมา ติดตรงกลางไปเลยพี่แอนบอก
หมดหรือยังพงสุดา
หมดแล้วจ้า ไปตามออเดอร์อีกได้ไหมทีนี้
แค่หนูก็มีแค่นั้นแหละ
หมดแล้วใช่ไหมจะได้ไปเอารถมา
ปลาหนึ่งนะปลาของป้ามาอยู่ของ
เก็บของเก็บของ
นี่ขยะอยู่นี่เลย อะไร
อะไร
ดิ้นเลย
ไม่ นึกว่าชนอะไร ป่ะไปส่งของกัน
อ่ะ
คลิปนี้ขอบคุณนะครับ
เสือ
อีกอันนึง
สุดท้ายสุดท้าย
มา พี่เสือดูให้หนูหน่อยเห็นหรือเปล่า
21
ของย่าป่ะ
25
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ